โอเคนะ เราก็จะมาบอกว่า Minecraft ที่เพิ่งอัปเดตหรืออัปโหลด อัพลงไปอ่ะ ถ้าใครไม่ชอบตรงไหนก็เมนด้วย เผื่อว่าอาจจะมีสุดอยู่ตอนแค่ที่สิบ อาจจะเมนไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ มันเป็นแค่ Minecraft คอม เวลาว่างๆอาจจะมาอัพอีก โอเคนะ อาจจะมีเพิ่มก็ได้ ถ้าบอกว่าตอนจบแล้วทำไมถึงมีเพิ่มอีก โอเคก็อาจจะเป็นตามคำขอของใคร ก็ไปอ่านในคอมเมนต์ก็ได้นะ ตอนนี้ยังไม่มีคนคอมเมนต์หรอก ตอนนี้ก็เพิ่งอัพไป ไม่กี่คลิปเองอะ คือเราอัพไม่ทันอะ เออ ก็จะมาบอกว่าจะอัพส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะ อืม เพราะเราก็เรียนอยู่ไง ก็ช่วยเข้าใจกันด้วยนะ ถ้าใครอยากได้ไอดีก็ เอาไอดีไปเลย ตามคลิปอะ คลิปไหนก็จำไม่ได้แล้ว เอาไอดีไปไปเพิ่ม ขออะไรก็ขอมาแต่อย่าขอกันเยอะนะ เพราะว่า ไม่ได้ค่อยเล่นบ่อย โอเค แค่นี้แหละ อยากจะพูดแค่นี้ อืม บ๊ายบาย